มา
ไปแล้วนะ
ไปจ้า
อ่าวันนี้ค่ะมาพบเจ้าหน้าที่เพื่อยืนยันชี้แจงความรู้สึกของตัวเองเนาะเริ่มที่แก้มบุ๋มก่อนก็ได้
ค่ะ
เราไปไลฟ์ เอามือถือหลบหน่อยครับ
โอ๊ยแต่ถ้ามาขอบเลยบอกได้นะคะ
ไปแล้วนะ
ไปนะคะ
อ่ะอยากให้ทั้งแก้มบุ๋มแน็กแล้วก็แม่ลีค่ะว่าแบบบอกหน่อยว่าไปรับจ้างทำอะไรบ้าง
จ้ะ
ก็จริงๆแล้วอ่ะก็คือไปเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ก็คือตัวโกโก้กับกาแฟ
อืม
เท่านั้นค่ะ
ไม่เคยไปร้านร้านทองของเขาเนาะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้ไลน์ร้านทองค่ะ ก็คือรับแค่ตัวสองผลิตภัณฑ์สองตัวก็คือเป็นอาหารทั้งคู่ค่ะ อาหารเสริม
แล้วครั้ง
กี่อืม
การจ้างของแก้มบุ๋มเป็นแบบไหน
ไลฟ์ครั้งละเท่าไหร่ครั้งละกี่ชั่วโมงเงื่อนไขมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เท่าไหร่
ก็จริงๆของหนูกับแม่ก็คือเหมือนกันเลยก็คือเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมคะ ก็คือจะไลฟ์อะทั้งหมดก็คือในสัญญาก็คือสิบสองครั้งแล้วก็มีโชว์ตัวหนึ่งครั้งเท่านั้น
อืม ก็
อืม
ที่เหลือก็จะไม่มี
คือมีสัญญาพรีเซนเตอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
เราไลฟ์ไปแล้วหมดกี่ครั้งคะบุ๋ม
ครบค่ะของหนูครบค่ะสิบสองครั้งค่ะก็ครั้ง
ครบเลย อืม
พรีเซน
ละชั่วโมงหนึ่งค่ะ
พรีเซนเตอร์ของเรานี่คือตัวไหนเอ่ย
แอล ดี โกโก้กับกาแฟค่ะ
ซึ่งแม่ตั๊กเอาใครไม่รู้นะ
ไปต่อเลย
สัญญากี่ปีอะคะ
หนึ่งปีค่ะหนึ่งปี
ตอนนี้ผ่านไปกี่ปีแล้วเอ้ยผ่านไปกี่เดือนแล้ว
หมดค่ะ ก็คือของหนูครบจบสัญญาไปแล้ว
อ๋อจบสัญญาไปแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ ก็คือไม่ได้ไปไลฟ์กับเขาประมาณสอง สองเดือน จบตั้งแต่มีนาค่ะใช่
อืม
เขามีขอนอกเหนือจากสิ่งที่เรา
อ๋อ อืม
ในสัญญาไหมคะว่าแบบ
ไม่มีค่ะ ของหนูไม่มีค่ะ ก็ไม่มีนอกเหนือสัญญาก็คือสิบสองครั้ง แล้วก็แค่เอ่อเปิดตัวครั้งหนึ่งที่ไปเจอที่เป็นแบบเป็นงานเปิดตัวของเขาผลิตภัณฑ์
อืม อืมตอนระหว่างไลฟ์เขามีการแบบแจกของซองแดงหรือมีแจกทองอะไรอย่างงี้ไหมที่มันเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยบุ๋ม
เขามีปกติอยู่แล้วค่ะ เป็นทุกไลฟ์อยู่แล้วที่เขาจะมีแบบว่าโทรหาคนผู้โชคดีหรือว่าอานับเงินใส่กล่องอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นเรื่องของแบบแหวนทองอะไรเขามีปกติอยู่แล้วทุกไลฟ์ค่ะ
อืม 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 อื ม
rate rate เรานี่คือยังไงคะเวลาเขาว่าจ้างครั้งหนึ่งเท่าไหร่
ของหนูเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ก็คือได้เป็นก้อนไปค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยอยู่รวมอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืม
ใช่เวลาเขาขายทองนี่คือเขามีการแบบว่าบอกอะไรเราก่อนไหมก่อนที่จะเอาอะไรเข้ามาในไลฟ์อะค่ะ
ของหนูไม่ได้ขายเป็นทองค่ะ ของหนูคือขายเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วเขาแค่สมมติว่าคนโอนเร็วบางคนที่จะได้เท่านั้น หรือว่าโทรเป็นเฉพาะเจาะจงว่าโทรวิดีโอคอลตรงนั้นเลยแค่นั้นค่ะ
อืม
แต่ของเรา
ถ้าในเรื่องของทองก็คือไม่มีค่ะ ไม่เกี่ยว
ของเราก็ยังไม่เจอแจ็คพอตว่าแบบไลฟ์อย่างอื่นอยู่แต่เขามี tie-in ทองเข้ามาอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหม
ถ้าไลฟ์สินค้าอื่นหนูเดินออกอยู่แล้วค่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
อันนี้ก็คือเรื่องปกติก็คือเรารับแค่สองเราก็ทำแค่สองเพราะว่าเราลองใช้แค่สองอย่างที่เหลือเราไม่ได้ลอง
อืม
เคย
อืม
แต่เขาก็ไม่เคยเอาทองเข้ามาใช่ไหม
มีเหตุ เคยมีเหตุการณ์แบบนั้นไหมที่เดินออก
มีค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาเขาก็จะรู้อยู่แล้วก็คือต้องก็ต้องพูดก่อนว่าเขาก็ให้เกียรติเราว่า จ้างเรามาสองอย่างให้เราเป็นพรีเซนเตอร์สองอย่างเขาก็ให้เราจับแค่ผลิตภัณฑ์สองตัวถ้ามีอย่างอื่นเขาก็จะให้เราไปนั่งก่อนไปพักก่อนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติค่ะ
อืม อ๋อ เออ
อย่างของแม่ลีล่ะคะ
เช่นเดียวกัน
ของแม่ลี
ก็เช่นเดียวกันเพราะว่าไลฟ์คู่กับแก้มบุ๋ม
อืมของแม่ก็คือสัญญาพรีเซนเตอร์เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็สิบก็ปีหนึ่งเท่ากัน
เออแต่เหมือนของตัวของแม่ลีจะมีเรื่องการที่แบบว่าเราเคยไปเออเหมือนความสัมพันธ์ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแม่
ความสัมพันธ์ส่วนตัวสนิทสนมอะไรเงี้ยค่ะแม่
ก็ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแม่ลีเป็นคนที่สนุกแล้วแม่ลีทำงานเขาเขาให้เราเนี่ยทำงานประมาณร้อยหนึ่งเราทำงานไปเกินร้อยเพราะว่าอยากให้ทุกคนประทับใจ
อืม เออ เออ
แล้วแม่ลีไปที่ไหนทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าแม่ลีสนุกและอยากเป็นกันเองกับทุกคนเพราะการทำงานเนี่ยจะได้ง่าย
อืม อืม
เพราะตอนนี้คนมองว่าแม่เองก็แบบเหมือนสนิทกับแม่ตั๊กนะคะมีความสัมพันธ์แบบเออสนิทสนมกันส่วนตัวอะไรเงี้ยใช่ไหมนอกเหนือจากเรื่องงานหรือว่าจ้างกันอ่ะ
สนิทชิดเชื้อกับแม่ตั๊ก
ถ้าไม่มีเรื่องงานก็ไม่ไปด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเรารู้ว่าว่ายังไงแล้ว
แสดงว่าที่ผ่านมาก็คือเรื่องงาน
เราเรารู้ว่ายังไงนี่หมายความว่ารู้อะไรคะแม่
ไม่เราก็ทำแค่ที่เขาจ้างแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือเขาเชิญเราไปนะคะวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปสายแล้วที่จริงเราก็ไม่ต้องไปก็ได้แต่ว่าเขาเอาเรือมารับก็ก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วทุกคนรู้ว่าแม่ลีสร้างความสนุกสนานในโลกโซเชียล
อืม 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 อืม
แล้วแม่ลีก็เป็นอะไรที่ เอาความธรรมชาติในความธรรมชาติของแม่ลีแม่ลีก็ตอนนี้ก็ต้องระวังตัวแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่ะอย่างแน็กล่ะคะแน็กไลฟ์กี่ครั้ง
ครับผม
อ่า
ไลฟ์อะไร
ผม
เงื่อนไขอะไรบ้าง
ไลฟ์ไปสองครั้งครับผมก็เป็นไฟเบอร์นะฮะกินแล้วก็ถ่าย <laughs> ครั้งหนึ่งแล้วก็อีกครั้งเป็นสบู่กับครีมกันแดดครับผม
อืม เออ เออ
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับทอง
แล้ว
ไม่เคย <laughs> ผมไม่เคยขายทองอยู่แล้ว
การว่าจ้างเขาว่าจ้างเราเป็นอะไรยังไงบ้างเงื่อนไขเนี่ย
เงื่อนไข ครั้งละเท่าไหร่
ครั้งเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้ระบุจำนวนให้ฟังตอนนี้เนาะแต่ว่าก็คือมีสองครั้งนะครับที่ไปไลฟ์ก็เคยไปที่บ้านเขาครั้งหนึ่งแล้วก็ที่
อืม
สตูดิโอผมเองครั้งหนึ่งครับผม
อืม
มีมีอะไรแถมมาตอนไลฟ์ไหมคะหมายถึงว่าเขาเอาเข้ามาใช่
ของแน็ก
เนี่ย
ไหม
โดยที่เราก็ไม่ได้ตั้ง
บอกว่า ผมเนี่ยแทบจำอะไรไม่ได้แล้วก็คือตัวผมเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกันเวลาเราทำงานเนี่ยถ้าอะไรที่มันนอกเหนือสิ่งที่เราขายเนี่ยเราจะไม่ค่อยยุ่งอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่ามันจะมีผลเรื่องว่าบางทีเรารับงานของคนอื่นไว้ด้วยเราจะไม่ค่อยผมส่วนใหญ่ไปก็ผมจำได้ล่าสุดก็ล้างหน้าล้างสบู่กัน
อืม
ใช่
สนุกสนุกใช่
ใช่
แล้วก็เคยขายไฟเบอร์เมื่อปีที่แล้ว <laughs> ตอนแรกก็ลืมไปแล้วด้วยนะ
อย่าง
เออ
อะไรเงี้ย
อย่างวันนี้เอาอะไรมาแจกแจงกับทางเจ้าหน้าที่บ้าง
ไม่คือวันนี้จริงๆเขาไม่ได้เรียกผมอะไรมานะแต่ว่าคือก็รู้สึกว่าเห็นคนอื่นมาแล้วก็
อืม
เราก็มากันมั่ง
มาบ้าง
อืมอ๋อเหมือนมาแสดงความ
เรามานัดกันสาม
<laughs>
บริสุทธิ์ใจ
คนไม่ได้เรียกนะคะ
ไม่มีอะไรเขาเขาเขาไม่ได้เรียกใดๆทั้งสิ้น
เพราะว่าเราเราเป็นหนึ่งในสามสองคนที่มีรายชื่อเลยอยากมาแสดงความ
ครับผม
อืม
บริสุทธิ์ใจหรือเปล่า
ใช่ก็คือดีกว่าตอนหลังมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากนะเราก็
ใช่
อืม
มาวันนี้ก่อนเลยอะไรเงี้ย
เจ้าหน้าที่มีขอหลักฐานใดๆให้ส่งมาเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ทุกอย่างเลยแบบว่าที่ว่าบริษัทเราบริษัทเขาติดต่อมีการรับเงินกันยังไงถูกต้องอย่างไรบ้างแล้วก็ทำงานอะไรมันก็มีชี้แจงชัดเจนว่าไฟเบอร์ครั้งหนึ่งแล้วก็สบู่กับครีมกันแดดอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แน็กรู้จักสนิทสนมส่วนตัวไหมกับ
ไม่ไม่ไม่
คุณแม่ตั๊กเนี่ย
ตัวผมไม่ได้ไม่ได้สนิทอะไรส่วนตัวครับผม
อย่างเวลาแน็ก
background เขาเบื้องหลังเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราพอจะทราบไหมเพราะว่าด้วยความร่ำรวยของเขาที่แบบเออฟูอู้ฟู่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเอ๊ะบ้างไหม
อืม ไม่ทราบเลย ผมผมไม่รู้จะเอ๊ะทำไมแล้วก็เห็น ใครๆหลายคนอะไรเงี้ยเราก็แค่ชอบชอบก็เห็นบ้างเพราะว่าบางทีเขาเขาก็ดังอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วนะแล้วเราก็เคยทำงานกันอะไรเงี้ยก็ทักทายสวัสดีแบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับผม
อืม
งั้นแสดงว่าการมี
ร่วมงานกับเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ร่วมงานกับเขาของผมเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วผมร่วมงานกับเขาสิ่งที่ผมทำก็คือเวลาเขาให้เราขายอะไรเราก็ขายให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ณชั่วโมงนั้นตอนที่เราทำงานนะ
อืม
เหตุผลที่เรารับงานเขาเพราะอะไรคะเรา recheck อะไรบ้างเราถึงได้มั่นใจว่าแบบร่วมงานกับคนนี้ดีกว่า
อืม ก็หนึ่งพอจากการเรารับงานอะไรหนึ่งไฟเบอร์ผม <laughs> ตอนนั้นน่าจะเป็นว่าเราอยากกินอยู่แล้วด้วยเนาะแล้วก็ได้มาทดลองกินพอกินเสร็จมันอึแตกเราก็รับงานได้
อืม เฮ้ย
ใช่ไหมไม่มันมันกินกินแล้วมันช่วยหรือว่าสบู่เราก็คือของผมเนี่ยหลายคนจะทราบอยู่แล้วผมเป็นคนที่เวลาจะรีวิวอะไรเนี่ยจะชอบให้เขาส่งสินค้ามาก่อน
เออ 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 อืม
ไม่ว่าจะเป็นของกินหรือว่าของใช้เราก็เอามาลองมาใช้ก่อนสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ตามที่เราใช้ดูอย่างน้อยว่าอ่ะหน้าเราไม่แพ้คนอื่นก็น่าจะใช้ได้อะไรเงี้ยหรือว่าแบบอย่างครีมกันแดดมันพอทาได้ไม่แพ้ไม่เหนียวเหนอะหนะเกินก็ใช้แล้วก็ตอนขายของให้เขาก็ทำให้ดีที่สุดแค่นั้น
อืม อืม
มีความ
อืม
แล้วยังไงเรื่องของกำนัน
กังวลอะไรไหมกับเรื่องนี้
<laughs> ไม่ไม่กังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
อืม
มีครับไม่เลยฮะ
แล้วเขามีการให้ของอะไรเราบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ครับผมไม่เคยรับอะไรนอกเหนือจากการที่ว่าจากค่าตัวเลยใช่
ค่าตัว พี่ขออนุญาตถาม
การรับงานของแน็กอะมีแบบว่าแสดงว่าเราได้เห็นเพื่อนดาราคนอื่นที่เคยร่วมไลฟ์กับเขาเราเลยตัดสินใจรับงานด้วยหรือเปล่า
อืมอืมอืม อืมของผมคือผมต้องบอกว่าผมไม่ได้ไปสนใจอะไรมากมายตรงนั้นของผมเนี่ยต้องบอกว่างานเนี่ยติดต่อมาเยอะมากอยู่แล้ว
มีเหตุผลตรงนี้ อืม
เยอะมากๆอยู่แล้วแล้วก็สินค้าที่คล้ายกันเนี่ยเยอะมากๆอยู่แล้วเราไม่ได้ไปนั่งดูว่าเจ้าของสินค้าเป็นใครหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเราแค่รู้สึกว่าอ่ะ ใช้ได้จริง
อ่า
มีอย.สำคัญที่สุดปลอดภัยแน่นอนแล้วก็มาลองใช้มาลองกินมันโอเคแล้วก็ทำแค่นั้นเองครับ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องขออนุญาตถาม ตอนนั้นก็คือมีการมินด้วยเนาะ
อืมอืมอืมใช่ใช่รอบที่สองรอบที่สอง
อืมแล้วตอนนี้เขาอยู่เกาหลี
อืมอืม
อันนี้คือต้องยังไงคะในส่วนของการมิน
มันรับผ่านบริษัทเรา
ผมผมต้องบอกว่าใช่ใช่รับผ่านบริษัทผมแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยจริงๆวันนี้ตัวผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้ต้องถูกเรียกหรืออะไรมาใดๆทั้งสิ้นแต่คือเราก็มาด้วยความบริสุทธิ์ใจของเรา
อืม
<laughs> ซึ่งถ้าใครอยากตามก็ต้องลองตามกันดู <laughs> อ้าวก็เป็น
เออ
ตอนตอนแรกที่เห็นว่ามีชื่อเราแอบตกใจ
ไปได้ ไม่มีผมไม่มีความตกใจเพราะเรารู้อยู่แล้วเลยว่าหนึ่ง เราขายของผมขายของที่ผมได้รีวิวแค่นั้นเอง
อืม อืม
ผมไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
คือตอนที่รับงานเรารับในในส่วนของการมินก็คือรับในนามบริษัทของแน็ก
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าบริษัทผมเป็นคนรับรองครับผม
ด้วยใช่ไหมคะแล้ว แล้วพอเกิดเรื่องเนี้ยเราจำเป็นต้องตามตัวการมินไหมหรือว่าต้องติดต่อเพื่อสื่อสารเรื่องนี้กันยังไงบ้าง
อืมอันอันเนี้ย อันเนี้ยผมต้องรอดูว่าว่าทางเจ้าหน้าที่เขาว่ายังไงแต่เนื่องจากว่าคือเราเราสามารถดูที่งานได้
อืม
เราเปิดไปดูเลยตอนผมขายของกับกามินก็เล่นกันแค่ทาใช้สบู่ใช้ครีมกันแดดมันไม่ได้มีของเขาไม่ได้มีทองไม่ได้มีอะไรมาเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นไม่ไม่มีความกังวลเลย
ก็คือลักษณะเหมือนเรา
ใช่ใช่ครับผม
ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการสอบถามถึงการมินไหมคะว่าเขาต้องทำอะไรบ้างหรือว่าต้องยื่นอะไรมาให้ทางเจ้าหน้าที่ไหม
ไม่เลยครับ ไม่เลยไม่เลยยังไม่มีเลยเพราะว่าหนึ่งเราเราดูจากหลักฐานได้หลายๆอย่างที่ว่าเราดูวันที่เราขายของไลฟ์ก็มีคนดูมากมายเยอะแยะหลายหมื่นคนนะฮะก็เห็นกันอยู่ว่าเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับนอกเหนือจากงานของเราเลย
อืม
เราคิดว่าเขาทราบเรื่องไหมการมินตอนเนี้ยว่าเกิดปัญหานี้ขึ้นนะอะไร
อืม
ไม่รู้ผมว่าเดี๋ยวถ้าทราบก็คงมี
แบบเนี้ย
เอฟ ซี เดี๋ยวเขาคงไปบอกเองแต่ว่าจริงๆผมว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นอะไรสำหรับผมเลยเลยว่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องสนใจหรือใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
อื
น่าจะเป็นห่วงเหมือนที่เขาบอกว่าเป็นห่วงคนที่อะไรนะ เป็นห่วงลูกค้าของทางเขาอะไรมากกว่าผู้เสียหายผู้เสียหายมากกว่าตัวพวกผมแค่มายืนยันอะไรพวกนี้
พี่ปูขอตอบแทนได้ไหมคะพอดีกามินเขา เอ่อเกาๆมาหาพี่ปูอะค่ะเขาเหมือนเขาบอกว่าเขาอะ เห็นเหตุการณ์แบบเห็นหมายถึงว่า
อืม
ได้รับทราบเหตุการณ์เขาติดตาม
ยืนได้นะคะ
ยืนได้เลยแต่ตรงไมค์ก็ได้
เพิ่งไปทำสวยมา
มานี่
ก็ได้ค่ะ
อ่ะ พี่ปู
อันนี้ในส่วนของกามินเนาะพี่ปู
ใช่ใช่ค่ะพอดีอันนี้พี่ปูบอกก่อนว่าพอดีพี่ปูเป็นคนรับงานให้น้องแน็กแล้วก็กามินเอง ทีเนี้ยพอเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นค่ะกามินเขาก็ทักมาหาพี่ปูว่าพี่ปูฉันได้ติดตามเหตุการณ์ทั้งหมดนะ แบบถ้าสมมติว่าแบบ มีอะไรที่แบบต้องการความร่วมมือหรือหรือจะเรียกฉันกลับมาเดี๋ยวฉันยินดีที่จะกลับมาให้ความร่วมมือเต็มที่
อืม
แล้วกามินเขาก็แบบไลน์เกาๆมาหาพี่ปูเป็นหลักฐานไว้อะค่ะ
เขามีความกังวลอะไรไหมครับเพราะเขาเห็นข่าว
เออเขาเขากังวลเท่านี้เลยค่ะเขาก็เลยไลน์มาว่า ทางทางที่เนี้ยต้องการแบบเรียกเขามาสอบ แบบให้ปากคำอะไรไหมเขายินดีที่จะกลับมาให้ความร่วมมือเต็มที่คือเขาบอกแค่นี้ค่ะ
แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ไม่มีการอยากแบบเรียกตัวกามินมาใช่ไหมคะ
ยัง ขอบคุณ
โอเค
ค่ะพี่ปู
ทนายแนวทางหลังจากนี้ของทั้งสามท่านนะคะ หลังจากเนี้ย
ก็ก็คงไม่มีอะไรนะฮะเพราะว่า <coughs> เราได้ให้การกับทางตำรวจไปพร้อมหลักฐาน คือน้องทั้ง สองคนและคุณแม่เนี่ยนะฮะได้มีการทำสัญญาถูกต้องมีการว่าจ้างหรือได้รับเงินถูกต้องเสียภาษีถูกต้องหมดซึ่งหลักฐานได้มอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้ว ซึ่งก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะเราไม่ได้ไปเกี่ยวกับทองไม่ได้เกี่ยวอะไร นะครับมีสัญญาถูกต้อง มีการ การโอนเงินก็ดีหรือตรงเป๊ะตรงไปตรงไปตรงมาครับแล้วน้องไม่ได้ไปเขาเรียกอะไรรับงาน โดยไม่ผ่านใครก็ผ่านการสแกนมาจากผู้จัดการแล้ว ว่าเออสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรก็มีอย.ถูกต้องมีการทดลองใช้ ก็เป็นไปตาม ข้อมูลทุกอย่างนะครับก็ไม่ได้กังวลอะไร ต่อเป็นก็ไม่มีอะไรมาให้การในฐานะเป็นพยานเท่านั้น ครับ
ค่ะพี่ผมขออีกเรื่องหนึ่งว่าพอมันมีเหตุการณ์เนี้ยคนก็โยงว่าดารามีอิทธิพลต่อสื่อ อะไรเงี้ยสั่งโน่นนั่นนี่
จริงๆอ่ะอันเนี้ยถ้าเกิดถามอ่ะหนูได้ยินมานิดนึงแล้วค่ะคือหนูต้องบอกก่อนว่า เอ่อถ้าเกิดบอกว่ามีอิทธิพลที่เรื่องบอกว่าลบคลิปถ้าเกิดมีคนได้ยินแบบบางคนอาจจะเอ๊ะใครนะอาจจะเป็นหนูก็ได้ค่ะเพราะว่า คลิปที่บอกให้บอกว่ารบกวนลบให้หน่อยเนี่ยคือทางพี่ปูเป็นคนพิมพ์ไปบอกว่ารบกวนลบให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเขามีตัวของพี่พีทอยู่ซึ่งตัวพี่พีทเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้รับเงินและไม่ได้รู้จักกับ ทางนี้เป็นการส่วนตัวก็เลยแบบจะขอให้ลบหน่อยแต่ว่าไม่รู้ว่าข่าวอ่ะมันบิดเบือนไปในทางไหนเพราะว่าเราอ่ะแจ้งไปแบบรายละเอียดชัดเจนแต่ว่าสิ่งที่มันออกมามันกลายเป็นว่าเรามีอิทธิพลแล้วไปบอกข่มขู่สื่อให้ลบซึ่งหนู ไม่มีอำนาจอะไรจะไปบอกให้ใครลบคลิปได้ ถ้าคลิปนั้นหรือว่าในสื่อของอันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องราวของหนู หนูก็โอเคที่ข่าวจะตีแผ่ว่าโอเคแก้มบุ๋มไปรับงาน มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ หรือว่าอะไรเงี้ยหนูโอเคครับ แต่ว่าในส่วนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอ่ะก็คือแค่ขออนุญาตว่าลบรบกวนลบให้หน่อยได้ไหมแค่นั้นเอง
ตัวตัวพี่สามีเราอะเขาเขาซีเรียสเขาเครียดไหมกับเรื่องเนี้ยพอมีเขามาเกี่ยวข้องด้วยที่เขาแบบ ไม่ได้รู้เรื่อง
จริงๆอ่ะเขาเป็นห่วงเรามากกว่าค่ะ แต่ว่าด้วยทุกอย่างแล้วอ่ะคือเราค่อนข้างที่จะห่างมากในเรื่องนี้ เพราะว่าอย่างเรื่องเกิดที่เกิดขึ้นผู้เสียหายหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นในส่วนของร้านทองด้วย แล้วในตัวของเราที่รับงานเนี่ยคือเราเป็นถ้าเปรียบอ่ะไม่ว่าจะเป็นหนูแม่หรือว่าแน็กเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ขายของอยู่ในโลกออนไลน์ สิ่งที่เราสามารถตรวจสอบได้ มันก็เหมือนกับแม่ค้าที่ขายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราตรวจสอบได้จะเป็นพวกอย. โรงงานเขามีตัวตนจริงไหม สิ่งนี้คือสิ่งที่เราตรวจสอบได้ แต่นอกเหนือจากการตรวจสอบสิ่งพวกนี้ พวกเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องตรวจสอบแบบไหน แต่สิ่งที่เราอาจจะระวังได้ในในครั้งต่อๆไป อาจจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ ที่มีการ จูงใจให้ลูกค้ามาซื้อสินค้า อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราอ่ะอาจจะต้องระวังกันมากขึ้น แล้วก็เป็นบทเรียนเพิ่มเติม
คือเราพูดในฐานะตัวแทนของไม่ใช่ตัวแทนแหละเออหนึ่งในคนที่เคยแบบเนี่ยเจอกับปัญหานี้อะไรเงี้ยมันมีผลกับการรับงานหลังจากนี้ไหมเพราะหลายคนก็แบบอาจจะลังเลในการที่จะรับงานไลฟ์แล้วนะหรือแบบอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่ผมผมมองว่าก็ ถ้าเป็นพวกตัวเราถ้าเรารู้ว่าเราไม่ได้ไปทำไปร่วมอะไรคิดหรืออะไรแบบนั้นน่ะมันไม่ได้เรื่องน่าห่วงเลยเพราะจริงๆเรื่องแบบนี้เราก็เห็นกันมามันมีเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆสักพักอยู่แล้วสำหรับผมก็คือแค่ว่าเหมือนที่พี่ผมบอกถ้ามันมีการแบบ เอาอะไรมาล่อตาล่อใจมากขึ้นเราก็รู้สึก
มาแจกมาแถม
อืม
ว่าอาจจะแค่ตัดสิ่งนั้นมันออกไปแค่นั้นเองแต่ว่าการทำงานเนี่ยเราจะหยุดทำงานหรืออะไรกันมันคงเป็นอะไรเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่าเราก็ทำงานแล้วก็จะที่เน้นก็คือที่เราทำได้ก็คือมีอย.
อืม
มีโรงงานถูกต้องขายได้แบบว่าไม่ผิดกฎหมายอะไรแค่เนี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคปลอดภัยต่อคนใช้ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วตัวโปรโมชั่นด้วยถูกไหมเวลาวันหลังจากนี้เวลาเราจะรับถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ อาจจะต้องดูเรื่องของโปรโมชั่นในการว่าสมมติว่าให้อันนี้เขาจะให้จริงๆไหม ซึ่งมันอาจจะแบบค่อนข้างยากแต่ว่าคงจะต้องสกรีนเรื่องนี้ให้หนักมากขึ้น
อืม
อ่าแม่ลีล่ะคะ แม่ลีหลาบเข็ดหลาบไหมครับแม่
แม่บอกว่าแม่ไม่รับแล้วค่ะ
จริงเหรอ
คือคือจริงๆแล้วว่าแม่จะไม่รับแล้วอะก็ขอขอเป็นคุณย่าคุณยายแล้วก็สำหรับการสร้างความบันเทิงหรือว่าอยากให้คนมีความสุข
อืม อืม
ค่ะ
อยากเป็นตัวอย่างของผู้สูงอายุที่สามารถทำงานได้แล้วมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเลือกได้อะแม่ลีไม่เป็นอินฟูนะเป็น
เออ
อืม
คุณย่าคุณยาย
ที่ผ่านมาเขาเหมือนเข้ามาตีสนิทกับแม่แม่ลีไหม
อืม
ใช่เพราะมันก็มีคลิปที่แม่ไปเที่ยวพัทยาอะไรด้วยกันอะไร
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยรถหรูอะไรอย่างเงี้ยแม่
ก็จริงๆนะคะ ก็รถแม่ใช้รถเก่าแก้มบุ๋ม บี เอ็ม นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขับไปก็ฟันอะไรนะควัน
อืม
วัน
ลุกแต่
ก่อน
อืม
พวกเขาน่ะมีรถเรียงๆแล้วแม่ไปพัทยาพอไปกับเพื่อนแล้วเขาก็บอกว่าเอออยู่ไหนแล้วก็เลยแวะไปตรงนั้นแต่เห็นรถแม่ไหมคะ
อืม อืม
รถอันนั้นคือแม่ใช้ บี เอ็ม แล้วพวกเขาก็ใช้รถแพงๆแต่ว่าก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วว่า
อืม อืม
ทุกอย่างเมื่ออยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต้องยอมรับความจริงค่ะ
เออ
นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วว่าขอบคุณมากที่สำหรับคำถามนี้
ค่ะ
เพราะจะตอบได้เลยว่าแม่ลีใช้รถจะพังแหล่ไม่พังแหล่
อืม
นะคะ ก็ดีใจที่ถามคำนี้ย้ำ
อืมอืม
แม่แม่ลีไม่เคยได้อะไรจากเขาใช่ไหม
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคย
นอกเหนือค่าตัว
อืม
ไม่เคยเลยไม่เคยได้อะไรเลยค่ะ
เขาไม่เคยให้ของ
เขามีชักชวนทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อืมมีพูดคุยประสานไหมคะ
ก็เขาชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วเราเกิดมาอายุขนาดนี้เราไม่ทำธุรกิจกับใคร
อืม
เพราะทุกคนรู้แม่ลีก็ ไปคลินิกที่ไหนเขาก็ดูแลแม่แล้วอยู่ดีๆแม่จะไปทำอะไรกับใครทำไมนะก็
ค่ะ
อืม
ขอบคุณแบบสื่อถามแม่อย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วว่าแม่ก็มีความรู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วแม่เป็นผู้ใหญ่แม่ไม่ใช่มีเอ่อสิทธาชัยแค่ตระกูลเดียวแม่มีลูกสาวลูกเขยลูกสะใภ้ตอนนี้ก็ ไม่เป็นแล้วไม่เอาแล้ว
ความไม่สบายใจของแม่ลีเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่คะหลัง สำหรับการคบหาเขาหรือว่า
หลังเกิดเรื่องหรือเราเราเห็นอะไรก่อนหน้านี้มีไหมแม่
ไม่พูดดีกว่าก็ถอยออกมา
อืม
ไม่พูดดีกว่าก็ก็ถอยออกมาจริงๆแล้วทุกคนมีเหตุผลหมด
อืม
สำหรับแม่ลีก็คือเป็นผู้ใหญ่
อืม
ก็แต่นับแต่วินาทีนี้ขอเป็นแม่ลีเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไม่มีคำว่าอินฟูไม่มีคำว่าอะไรแล้วกับโลกโซเชียลก็เตรียมตัวเป็นคุณย่าคุณยายแล้วก็ดูแลหลานแล้วก็
หมายถึงว่าแม่รีจะประกาศว่าไม่รับงานอินฟูแล้วเลยเหรอคะ
ไม่วงการบันเทิงแล้วเหรอแม่
ก็สุดท้ายนี้ก็บอกทุกคนว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้น่ะก็คือรับ ที่ไว้ก็คือทุบโต๊ะทุบ
ที่รับไว้อืม
อืม
ทุบโต๊ะพี่หนูแหม่มแล้วหลังจากนั้นเนี่ยขายของตัวเองเท่าที่มี
อืม
แล้วก็ให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนอยากได้เงินแต่ณวันนี้แม่ลีสามารถคืนเงินได้
อืม
อืม
นะคืนเงินได้เลยแล้วก็ไม่รับ
อืม
ความหมายคำว่าคืนเงินนี่คือเงินในส่วนของค่าตัวแม่ลีที่เคยได้รับก่อนหน้านี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าเขาอยากขายของแบบที่เขาพอพออยู่พอกินของเขาอะ
อ๋
ใช่
อืม
อ
แล้วก็ไม่อยากไม่อยากได้เงินใครแล้วแล้วก็มีความ
อ๋อ
อืม
รู้สึกว่าตัวเองอายุหกสิบสามารถมีความรู้เรื่องร่างกายก็เลยอยากอวดในสื่อในโลกโซเชียลแต่จริงๆโลกโซเชียลเมื่ออยู่ไปลึกๆแล้วมันต้องระวังตัวอะไรเยอะ
อืม
อืม
แล้วก็สำหรับคนที่จะสร้างเสียงฮาไม่ว่าจะเป็นแน็กเราเล่นอะไรเราเล่นเต็มร้อยนะลูกนะแล้วเราทำอะไรเรามีความสามารถเราอยากให้เขาประทับใจแล้วเรารับผิดชอบณวันนี้สอนเราทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่
อืม
เราจะไม่ว่าใครเราต้องโทษตัวเอง
ที่ผ่านมาหนู ที่ผ่านมาหนูคิดว่าแม่ลีน่าจะตกใจกับเรื่องนี้ มาก
มากที่สุด
มากๆแม่ทำยังไงคะหลังหลังจากที่
ช็อก ทำยังไงใช่ไหมคะ
ทราบข่าวพวกเขา
ก็เหมือนทุกคนนะคะ ไม่เชื่ออะไรใครแล้ว
อืม
ไม่เชื่ออะไรใครแล้ว เพราะมันไม่มีใครที่ที่ที่เหมือนเรา
อืม
มันมี
ความจริงใจ
มันมีร้านอื่นทำไมคะที่เหมือนแม่คุณแม่กับน้องแก้มบุ๋มเองก็ค่อนข้างฮอตในวงการออนไลน์เงี้ยและติดต่อเข้ามาจนแบบ
ค่ะ
เพราะตอนนี้มันมีหลายกรณีอย่างนี้ดีกว่ามันมีหลายเจ้าที่เริ่มแบบอ่ามีเริ่มไม่ดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรารู้สึกว่าเออจะต้องปฏิเสธ มันมีหลายเจ้าด้วย ผุดมาทีละเจ้าทีละเจ้า
ใช่ มีปัญหาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าสินค้าต่างๆเหรอคะ
อืม
ที่เราไลฟ์ไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช
ก็ต้องอย่างที่หนูบอกค่ะว่าเราตรวจสอบในส่วนที่เราตรวจสอบได้
่
ในเรื่องของการทดลองเนี่ยพูดเลยว่าพวกหนูอะไม่ว่าจะเป็นตัวของผู้จัดการที่รับงานของแน็กก็เหมือนกันเพราะว่าจริงๆอะเราก็อยู่ในกลุ่มกลุ่มเดียวกัน
อืม
คือทุกคนอะจะลองก่อนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
ใช่
ไม่ว่าจะขายแบบแค่แป๊บเดียวก็ต้องได้ลองใช้ก่อนอยู่แล้ว อย่างน้อยต้องแบบ หนึ่งถึงสอง วันก็ต้องได้ลองใช้เนอะพวกแบบโลชั่นหรือว่าอะไรอย่างงี้ต่างๆ เราตอบไม่ได้จริง ๆ ว่าเงินที่มาของคนที่มาจ้างเราอ่ะเขาทำมาจากไหนเขาเอามาจากไหนเราไม่สามารถตอบได้จริงๆ เป็นพี่พี่ตอบได้ไหมว่า คนที่พี่ไปเนี่ยเขามาจ้างพี่เขาเอาเงินมาจากไหน เราไม่รู้เลยแต่สิ่งที่เราจะรู้คือ สรรพคุณของเขาโรงงานของเขาเลขอย.เขายังดำเนินการอยู่ไหมเขาแบบมีอะไรติดแบ็คลิสต์อยู่ไหมนี่คือสิ่งที่เราตรวจสอบได้ ที่เหลืออย่างที่บอกว่าเราคือพ่อค้าแม่ค้าแต่เปลี่ยนเปลี่ยนมาอยู่ในโลกออนไลน์เฉยๆถามว่าอาจจะมีภาษีหน่อยขึ้นมาอีกว่าอ๋อก็คุณมีชื่อเสียงทำให้คนเชื่อถือ แต่ว่ากว่าพวกเราจะมาถึงตรงนี้ได้มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันค่ะ แล้วก็เราก็ต้องแบกรับหลาย ๆ อย่าง อย่างหนูเองคอมเมนต์ต่าง ๆ ที่แบบพิมพ์ว่าหลาย ๆ อย่างหนูก็ต้องแบบเราต้องจิตแข็งแค่ไหนในการมองข้ามสิ่งสิ่งนั้น แม่หนูขึ้นไลฟ์ว่าแม่หนูแบบสตอบ้างอะไรบ้าง เราต้องอดทนขนาดไหนในการก้าวผ่านตรงนั้น เป็นพี่มีคนมาว่าว่าเธอสตอแม่เธอสตอ พี่ไม่ลุกไปตบเขาหรอคะนึกออกไหม
อืม
เราก็อยากจะออกไปตบเขาด้วยซ้ำเนอะนึกออกไหมแต่เราทำไม่ได้ หลายอย่างที่เราต้องแลกมาแล้วก็หลายอย่างที่เราได้รับจากสังคมเหมือนกันณวันนี้ที่หนูสามคนมาก็คือมาแสดงความบริสุทธิ์ว่าเนี่ยสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราได้รับมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็คือมาชี้แจงเพื่อเป็นข้อมูลเอาไว้ให้เพื่อมีประโยชน์
อืม
ตัวตัวตัวแน็ก
ในฐานะที่เราเคยเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนเชื่ออยากบอกอะไรกับผู้เสียหายไหมคะ
เออจริงๆแล้วอะ ในส่วนของหนูอะอย่างที่หนูบอกว่าหนูอะมาในส่วนของอาหารเสริม ในเรื่องของร้านทองอะไรเงี้ยหนูเกือบเป็นอีกคนนึงที่ไปซื้อทองเหมือนกัน
อืม
จริงๆแล้วคือหนูก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าหนูก็มาในช่วงท้ายๆของเขาแล้วเหมือนกันที่เขาทำการไลฟ์หรือว่าอะไรต่างๆอะแต่ว่าจริงๆแล้วอะ มันก็ไม่มีใครรู้ได้จริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวของผู้บริโภคเองหรือว่าตัวของคนที่ไปไลฟ์เองว่าเอ้ยเงินเขาเป็นยังไงหรือว่าของที่เขาได้มาจะเป็นยังไงหนูก็ไม่มีความรู้เรื่องทองเหมือนกัน
อ่า
เราแค่เห็นว่ามันเป็นสีทองแค่เห็นว่าน้ำหนักมันอาจจะเบาหรือน้อยซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้จริงๆนะตรงนั้นเราไม่ได้มีเครื่องตรวจหรือว่าไม่ได้มีอะไรที่เราสามารถดูได้อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราก็อยากให้ทุกคนคอยแบบว่า ดูแล้วก็ศึกษาจริงๆว่าเอ้ยอันนี้ควรควรซื้อไหมหรือว่าอันนี้ยังไงดีหรือว่าไปในที่ที่เขามีแบบมาตรฐานรับรองแบบชัดเจนในเรื่องของเอ่อสินค้าที่มีมูลค่าอะไรเงี้ยค่ะคือเราไม่สามารถทำได้จริงๆอะ
แล้วตัว อืมตัวแน็กค่ะเคสเนี้ยมันให้บทเรียนอะไรกับแน็กบ้างที่สามารถแบบคิดว่าแบบหลังจากนี้คงไม่ไม่ไม่เอาแบบนี้แล้วหรือไม่ไม่
กลัวอืม
ไม่ได้ไม่ได้คือคือตัวผมต้องบอกว่าผมไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวในในทางไม่ดีใดๆทั้งสิ้นอะนะผมก็ไม่รู้ว่าผมได้บทเรียนยังไงแค่ว่าสิ่งที่ที่เราต้อง
อ่าฮะ
เราไม่ได้เรียกเรียนรู้ต่อไปมันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วก็แค่คือแบบที่ผมบอกเราไม่สามารถไปเช็คได้ว่าว่าคนจ้างเราว่าทำอะไรมา
อ่า
แล้วเพราะหนึ่งสำคัญเราบางทีเนี่ยเรายังไม่ได้ดูเรื่อง
อืม
หลายสินค้าตัวผมเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเจ้าของคือใครแต่สิ่งที่เราคือเราต้องคุยกับคนที่ติดต่อเรามา
อืม อืม
อืม
ว่าของเนี่ยมันมีอย.ต้องเอามาให้เราดูสำคัญสุดอันเนี้ยแล้วลองใช้ดูทั้งแพ็กเกจสินค้าดูเลยว่ามันมันโอเคไหมมันได้มาตรฐานไหมลองกินลองใช้กินแล้วไม่เจ็บไม่ป่วยกินแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันใช้ได้จริงมันอร่อยแล้วก็รีวิวมันได้
อืม
ใช่เพราะถ้าถ้าให้มานั่งคัดหรือให้มานั่งไล่ดูลูกค้าเป็นร้อยคนอะไรเงี้ยว่าใครเป็นเจ้าของจริงๆธุรกิจเบื้องหลังเป็นอะไรมันเช็คไม่ได้หรอกครับ
จริงๆเราสองคนเนี้ยรับงานออนไลน์มานานแล้วแล้วพอมันเกิดข่าวประเด็นอย่างเงี้ยขึ้นเรามองเรื่องการโดนเสียเครดิตด้วยไหมคะเราสองคนมีความกังวลไหมคะบุ๋ม
หนูว่ายังไงก็เสียอยู่แล้วค่ะ หนูพูดจริงๆ ก็ก็จะหนูคิดว่าน่าจะมีคนอยู่แบบหลายกลุ่มที่แบบอาจจะแบบ เราไม่โอเคหรอกเราไม่เชื่อกับอีกคนนึงที่ยังเชื่อในตัวเราอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างที่บอกว่าทุกอย่างก่อนที่จะแบบขายหรือว่าที่จะแบบว่านำเสนอ present ต่างๆอ่ะคือเราอ่ะพยายามทดลองทุกอย่างแล้วจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตัวตัวแน็กเรามีสินค้าตัวไหนหลุดไปเพราะข่าวนี้บ้างไหมคะ
ไม่มีครับ <chuckles> ไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีเนาะ ยังไม่มีผลกระทบเรื่องนี้
ใช่ครับผมใช่
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่จะมองมองตรงหน่อยนะคะ
เจ้าที่ไม่ได้นัดนัดต่อใช่ไหมคะแม่
ไม่ค่ะ
ไม่มี อ่าจริงพี่บุ๋มเดินหน้านิดนึงโอเคอ่ะ
ครับ
ขออนุญาตมองฝั่งนี้นะคะกล้องนี้นะคะแม่ลีจ๋าหนึ่งสอง อุ้ยภาพรวม